น้าหม่อง พันพรือแล้วเติ้น ไซเที่ยวเกลียดเขาไปทั่ว เติ้นอีโกรธใครเกลียดใคร ไม่ชอบใคร ก็โกรธแต่เติ้นตา ไซต้องพาคนอื่น นำคนอื่นไปให้โกรธกันเล่า ผมคนหนึ่งไม่เอาแหละ เติ้นไม่รู้ไม่พอใจเพื่อนเรื่องไรนู้ มายอนให้เราเกลียดกัน มาเล่าเอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้เพื่อนเพ วันหนึ่งไม่รู้เกลียดกี่คนนู้ เดือนหนึ่งกี่ร้อยคนล่ะ คนนู้ไม่ดี คนนี้ไม่ดี คนนั้นขี้ลัก คนนั้นพูดไม่เพราะ ฉันไม่ชอบ ถึงเคยเช็คตัวเองแล้วยัง ว่าเพื่อนชอบไหม ฮะ รู้ตัวเองแล้วยัง ว่าเพื่อนคิดพรือ เติ้นเป็นโรคประสาทแล้ว ตั้งข้อรังเกียจเกลียดเพื่อนไปทั่ว อยู่พรือเล่าคน 100 คน เติ้นว่าไม่ดีคนเดียว นี่กับผม เติ้นต้องเกลียดกัน แม่นแหละ <laughs> ส่วนตัวผมไม่ต้องมายอนผม ผมอีเกลียดใคร ก็ต้องเรื่องส่วนตัวของผม ไม่ใช่ไปโกรธเกลียดคนตามเพื่อนยอน ถึงคนที่เติ้นมาพูดมาเล่าอัน เขาดีเพกับผม ไม่เคยบาดหมางกัน หัดเอาส่วนดีของคนอื่นมาพูดมั่ง ไม่ใช่นั่งจับผิดคนอื่นจนเสียนิสัย หัดสนใจแล้วหันแลตัวเองเสียมั่ง ไม่ใช่ว่าเป็นแผลรึงรังทั้งตัว แล้วยังไม่เห็น เข้าใจนะหม่องนะ เติ้นเกลียดก็เม็ดแล้ว ในหมู่บ้านเนินเท้าต่ำนี้ ทีนี้แหละ อยู่แต่สวนกันหรอยแหละ ชัดเจน 2861